จะเอายังไง อย่าเปรี้ยวนะตามมาเลยคนที่ชื่อพยงพายุอ่ะ
คุยกับใครเนี่ย
ส่งเสียงได้แบบว่า วิดวิวอ่ะ
อะไรในมือเหรอ ดูอะไรอ่ะ ดูอะไรอ่ะ มึงดูลายมือเป็นด้วยเหรอ ดูให้กูมั้งดิ กราฟความรักกูพุ่งปะ ดูให้กูหน่อยดิ กราฟความรักกูพุ่งปะ
แล้วเราไปดูอะไรเขาว่า
อยากรู้อยากเห็นไงทำไมไม่ให้ผมดูอะ
ความลับ
อยากรู้อะ
แต่อยากรู้ทุกเรื่อง ความลับ
เมื่อกี้นั่งดูอะไรครับ
มีคนวาด สัญลักษณ์เอาไว้ให้บนมือ
สัญลักษณ์ไหนเอ่ย
นี่ คือที่จริงมันเป็นสัญลักษณ์ลมของตัวพี่พายเขาแต่ว่า ฝีมือพี่ฟอร์ดเขาวาดได้เท่านี้แหละ
เดี๋ยวเสื้อมึงใช้ยังเนี่ย เดี๋ยวไม่ใส่แล้วตัวนะ
นี่คือฝีมือการทำของผมเองครับ
ใช่หรอ
ผมทำตั้งแต่ผลิตต้นไม้ตัดมาเป็นแฉกๆหลังคาบ้าน ปูพื้นพรม วางหินทุกอย่างแม้กระทั่งโมเดล
เฮ้ยสุดยอด
ผมซื้อมาครับ
ใช่ครับ ได้ซ้อนครั้งแรกเป็นไง
ทำให้รู้สึกว่ามันเท่นะ มันดูแบบว่าเราแบบสายชิคๆ
แต่ว่า
ขอเป็นรถยนต์ได้ไหม
ไม่งั้นแล้วเมื่อกี้เราให้ของขวัญอะไรเขา
ต้อง replay หน่อย
แหน่รายนะเราเนี่ยฮะ
ก็จะ replay เขาดูว่าเมื่อกี้ให้ของขวัญอะไรไป เฮ้ย
ใช่พอเข้าไปปุ๊บอะหันมาปุ๊บแล้วก็เราใช่
ข่าวล่าประจำหออีจอย น้องสกาย
แต่นี่คือ CG นะ ถูกต้องครับ
แล้วส่งมาต้องอย่างนี้ด้วยนะ
เออสไลด์ไป
ให้มันรู้ว่ากูส่ง
พายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่จอย
เปิดให้ก่อน
ขอบคุณนะครับ
จ้า
ไม่ได้ครับ
ได้ไหมจ๊ะ ได้ไหมจ๊ะ
ได้ครับ
ไม่ได้
น่าจะแบบไม่ได้
เอาได้แล้วจ้ะ
ขอบคุณครับพี่จอย
อยากถามพี่ธนีแบบว่าทำงานกับผมฟอร์ดแล้วก็กองบรรยากาศรักเป็นไงบ้างครับ
ทำงานง่ายมากแล้วก็กองดูแลดีมากเลยของกินไม่เคยขาดแต่พูดจริงๆนะพี่อิ่มมากจ้ะ มากองอิ่มมากเป็น character ที่สนุกด้วยนะคะก็เหมือนมาเพิ่มสีสันให้อะไรอย่างเงี้ยให้น้องๆเขาแบบได้รักกันได้พ่อแง่แม่งอนกันเดี๋ยวก็รอดูแล้วกันนะจ๊ะ
แล้วก็งานสุดท้ายฝากพี่ธนิฝากซีรีส์นะครับ
ค่ะก็ฝากติดตามด้วยนะคะรับรองว่าสนุกค่ะแล้วก็จะได้เห็นหลายๆคู่เลยที่น่ารักนะคะรับรองว่าคุณได้ติ่งกันเพิ่มแน่นอนค่ะซันนี่ก็ได้ติ่งเพิ่มด้วยค่ะบ๊ายบายนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พ่ออย่าเพิ่งใจอ่อนเว้ยตาแม่งใจอ่อนแล้วอ่ะเข้าใจป่ะ พอมันจุ๊บปุ๊บตาใจอ่อนเลยอ่ะไม่คือเราแม่งโมโหแบบพ่นไฟเลยเว้ยเพราะมันเราว่าเขาก็ยังไม่ยิ้มแต่เขาแค่แบบรู้สึกว่าอ๋อโอเคกูเบาลงก็ได้กูใจเย็นละ เข้ามาใหม่
อย่าโกรธผมเลยนะ ช่วยผมทำหน่อย นะครับ นะ
ให้ทำอะไรอ่ะ
ไม่โกรธนะ
เอ้ามองอะไรวะ มันมีวิวด้วยเหรอมันมีแต่ตู้เนี่ย เอาใครยิ้มกับใครว่าใครยิ้มด้วยวะน่ะโอ้ยไม่มีเนี่ย ใช่ไหม เอาบึ้งเฉย
ทุกคนคือวันนี้ผมมาแกล้งฟอร์ดสนุกมาก แล้วฟอร์ดก็หนีหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ตามหาเขาดีกว่า เจอแล้ว ก็แค่จะให้มาช่วยงานเอง
เอ้ยบอกดี
ก็คือแค่จะให้มาช่วยงานแต่ก็ไม่คิดว่าจะดุอะไรขนาดนั้น
ๆทำไมบอกดีให้ช่วยงาน
ก็มันรีบคนมันรีบ
ถ้ารีบจนอุบัติเหตุทำไง
หมายถึงใครเกิดอุบัติเหตุ
พี่พายอ่ะ
พี่พายชอบแข่งรถไม่ใช่เหรอจะเกิดอุบัติเหตุได้ยังไง
เอาเถอะ
โอเคแล้วเรางอเขายังไงเมื่อกี้
ง้อไงนะ ง้อไงนะ
ขึมอยู่ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้เนี่ย
ง้อ
เมื่อกี้ขึมไม่ใช่เหรอคือไม่ใช่เหรอ โอ้ยทำงานเว้ยทำเป็นเตรียมบท เมื่อกี้ก็คือก็จุ๊บ ถือว่าแบบขอโทษเขาไปครับแล้วเขาก็เหมือนจะอารมณ์ดีขึ้นนิดนึงแต่แบบยังฟอร์มอยู่
ใครบอกอารมณ์ดี
แต่อยากจะบอกว่าเนี่ยผมมาอ้อนเขาน่ารักมากเลยนะซีนเนี้ยใครอยากดูก็ไปติดตามดูกันได้นะครับในตอนจริง
ใส่สุดแล้วทรงพลังของเราอะฮะ
จากดาวอังคารยังรู้เลยหมายถึงอะไรอ่ะ นี่ถามป้าเลยป้าก็รู้ถ่ายนะ ไม่ถามป้าเหรอ
เมื่อกี้เราวิ่งไปไหนเราวิ่งกันสองคนอ่ะ
วิ่งไปเพราะความโง่
เป็นความรู้สึกแบบแต่งเต็มเวอร์แต่งเต็มมาก
ก็ไปทำงานมาเห็นอะไรพิเศษไหม
น่าเห็นอยู่อย่างหนึ่ง
อะไร
มันคืออะไร เข็มกัดเนี่ยเข็มกัด
อ๋อนึกว่าอันนี้ชื่อ <laughs> เข็มกัดคือเข็มกัดเนี้ยจำได้ว่าพี่ประภายเคยวาดน้องสกายในมือ
มือนี้
อ่ะมือนี้นี่ไง แล้วน้องสกายก็เลยกลับมาวาดกลับให้ ซึ่งแบบมันน่ารักแล้วก็สวยดีก็เลยอยากให้แบบแสดงความเป็นเจ้าของ
ตั้งใจทำนะเราอ่ะ
น่ารักไหม
ไม่มันน่ารักเพราะมันเป็นอันใหม่ที่สกายวาดให้ทุกคนจะเห็นอันเก่าไหม
ไหนมีไหม
นี่มันลางๆเห็นไหม นี่คือฝีมือของฟอร์ด
ฮัลโหลคุณ
ฟอร์ดไอสัญลักษณ์อันนี้เนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ที่ทั้ง พี่พายแล้วก็สกายอ่ะวาดให้เหมือนแลกกันเหมือนแสดงความเป็นเจ้าของแบบในๆแล้วสำหรับสกายอ่ะสำหรับตัวผมอ่ะสัญลักษณ์อันเนี้ยมันก็ช่วยเยียวยา จิตใจในบางครั้งด้วยมันเป็นสิ่งที่ทำให้แบบเหมือนมีกำลังใจละกัน
อันนี้ก็แบบทำให้นึกถึงน้องสกายเวลามองจนเราอยากที่จะให้มันอยู่เราตลอดไปก็คือเลยต้องเอาไปทำเป็นเข็มกลัดนี้เพราะอยู่ที่มือแล้วก็ลอกก็เลยต้องอยู่ตรงนี้เท่านั้น
เพราะงั้นมันเลยเป็น
เข็มกลัดสื่อรัก
มันสื่อรักจริงๆแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญมากด้วยสำหรับสองคนนี้
วันไหนก็ไม่มีวันนั้น วันที่ฉันและเธอจะต้องจบกัน จะวันไหนจะมี เพียงแค่เรา